เนี่ยสิเป็นทางเข้าห้องครับ เข้าห้องมาในห้องคอนโดนะครับเด้อนี่เห็นบ่ นี่เทิงฟ้าครับสิเป็นแบบนี้ครับนี่ติดไฟติดหยังแล้วสิเป็นแบบนี้ครับ อืม ข้างหน้าสิเป็นตู้โชว์นะครับเด้อ นี่มีเกะสองตัวนะครับ วันนี้เป็นตู้ตู้รองเท้าแล้วครับเด้อไอ้แดงๆนี่ครับนี่เป็นบานนะครับบานปิดเปิดได้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ นี่ เป็นตู้นะครับเด้อนี่เป็นตู้ เป็นตู้เห็นบ่นี่นี่มันมันช่องไฟอยู่นี่ครับ นี่ นี่ นี่เห็นบ่ครับนี่เป็นตู้นะครับเด้อนี่ นี่เป็นตู้ยาวฮอดพุ่นเลยครับนี่ ตู้ตู้บานปิดเปิดได้ครับ เห็นบ่ครับข้างในเป็นไฟเลยครับเด้อ เป็นไฟ นี่เห็นบ่เปิดเข้าไปจะเป็นไฟ แอล อี ดี ในในในช่อง รองเท้านะครับ แบบนี้ครับนี่ มีทุกช่องเลยครับ นี่วันนี้ก็จะเป็นห้องห้องไฟครับในห้องไฟ นี่ ประตูปิดอยู่ในห้องไฟเลยครับ ประตูบานเลื่อนครับมันเลื่อนได้นะเห็นไหมเลื่อนได้ครับ แต่ข้างในเป็นตู้ไฟครับ ปิดตู้ไฟไว้นะครับนี่ บานนี้ เห็นไหมครับ บานเลื่อน ข้างบนก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับเป็นฝ้า หรือไฟครับ <laughs> นี่ มันนี่จะเป็นผนังเลยครับเด้อฝั่งนี้เป็นผนังโชว์เลยครับนี่ เห็นบ่นี่ผนังโชว์นะครับเด้อ นี่ผนังโชว์ยาวหอดปูนเลยครับ ปูนครับอันนี้เหลือเหลือส่งงานอะไรเลยครับเด้องานแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่ งานคอนโดครับโอ้เที่ที่จบได้โดนเติมอยู่ครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ นี่เป็นผนังนี่นี่นี่ประตูทางเข้าเข้าห้องนะครับเด้อนี่ นี่เขาวันนี้ก็ย่างเขาวันนี้เลยครับนี่ ช่องนี้จะเป็นช่อง ตรงทางยางเขามาที่แรกเลยครับ นี่ นี่จะเป็นไฟแบบนี้ครับ นี่ครับ ห้องคอนโดครับเห็นบ่ นี่ มีทางยางเขาเขาห้องนะครับเด้อ นี่ประตูครับ ประตูทางยางเขาห้องครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นตู้ครับฝั่งนี้จะเป็นผนังเลยครับผนังโชว์ซื่อนี่ครับ ผนังโชว์ลายใหม่ครับ เห็นไหมครับโอ้นี่เป็นเงาหัวปุ่นเลย เห็นไหมโอ้ ไปนั่นก็เป็นผ้าม่านครับติดผ้าม่านแล้วเด้อครับเด้อ สร้างยังเก็บงานน้อยๆอยู่ครับสิส่งงานแล้วครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเด้อ เห็นไหม นี่ผนังโชว์นี่เป็นผ้าม่านเงาหอดปุ่นแล้วครับปุ่น ผ้าม่านหอดปุ่นครับ อืมเห็นไหมครับ ฝ้าก็เรียบร้อยทาสีฝ้าสีผนังเรียบร้อยแล้วครับนี่ เปิดไปส่งงานแล้วครับบ้านนี้ เห็นไหมครับ นี่เป็นผนังโชว์ครับ ผนังโชว์ห้องโถงนะครับเด้อนี่ นี่เห็นบ่ยาวมานี่เลยเห็นไหม ไฟยาวมานี่ครับ หมองนี้จะเป็นนี่ ตู้ว่างทีวีนะครับเด้อ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับเด้อเลยได้เอาโทรทัศน์มาแขวนเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับนี่ อันนี้ช่องสองช่องเป็นหู เป็นหูนั่นนั่น ช่องโล่งนะครับเด้อ โทรทัศน์ที่ตั้งอยู่นี่นะครับนี่สีแขวนอยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงกลางนี่ นี่ประมาณติดเรียบร้อยแล้วครับ สีเรียบร้อยไปเลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวไปส่งงานแล้วครับบ้านนี้ เห็นไหมครับ นี่ของคอนโดมีซ้ำนี่ครับ นี่ครับเห็นไหม ห้องโถง บนนี้จะเป็นช่องแอร์เนาะช่องแอร์ รอบเลยครับ นี่จะเป็น ผนัง ผนังโชว์ตกแต่งครับนี่ แต่ง built-in เฟอร์นิเจอร์ครับ นี่จะเป็นผ้าม่านครับนี่เห็นไหม นี่ช่องผ้าม่านอยู่นี่นะครับเด้อ ช่องแสงอยู่นี่นะนี่ นี่เป็นประตูบานเลื่อนปิดเปิดอยู่นี่ครับ มานี่จะเป็นห้องเนี่ยเบิ่งโทรทัศน์ครับ ติดโทรทัศน์อยู่กลางนี่เลยครับเด้อนี่ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเหลือแต่ส่งงานแล้วครับบานนี้ แล้วล่ะครับงานคอนโดครับ